กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับศึกฟุตบอลยูโรอีก สาม คู่เหมือนเดิมนะครับผม คู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นทางเซอร์เบียเจอกับทางอังกฤษนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ ส่วนทางด้านข้อมูลในกลุ่มกับข้อมูล head to head ที่เจอกันมายังไม่มีนะครับผมสำหรับคู่นี้ ส่วนทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซอร์เบียตอนนี้นะครับสิบนัดล่าสุดตอนนี้มีชนะมาออกแค่สี่นัดเท่านั้นเองนะครับผมสิบนัดหลังสุด นี้ผลงานย่ำแย่นะครับมีเสมออยู่ที่หนึ่งนัดและแพ้ไปถึงห้านัดด้านการทำยอดของทางเซอร์เบียก็ย่ำแย่เหมือนกันสิบนัดนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับผมและผลงานหลังๆนี้ห้านัดหกนัดหลังสุดตอนนี้สามารถเอาชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับผม สำหรับผลงานของทางเซอร์เบียตอนนี้ แต่ว่าผลงานด้าน over under นี้ก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะครับผมผลงานของทางเซอร์เบียก็ออกไปทาง over ค่อนข้างเยอะ ก็ผลงานช่วงหลังๆนี้สามนัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่บ้างนะครับมีเอาชนะทางไซปรัสไปที่ศูนย์ต่อหนึ่งประตูแพ้ทางออสเตรียไปที่สองต่อหนึ่งประตูนะผมและล่าสุดนี้สามารถเอาชนะทางสวีเดนไปถึงศูนย์ต่อสามประตูเลยนะผลงานของทางเซอร์เบียสามนัดหลังสุดนี้ก็ ถือว่าทำผลงานค่อนข้างดีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ ยังไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางอังกฤษกันบ้างนะครับผมที่มีหลายๆคนบอกว่าเป็นโตเต็งเลยนะครับสำเป็นทีมเต็งสำหรับ ถ้วยนี้นะครับผมก็ผลงานที่ผ่านมาแล้วทางบอลยืนหนึ่งมองว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับผลงานนัดอุ่นเครื่องสี่นัดหลังสุดที่ผ่านมานี้สามารถเก็บชนะออกมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับผม ผลงานของทางอังกฤษนี้ดูที่ผ่านมาแล้วผมก็บอกว่าค่อนข้างย่ำแย่จริงๆสี่นัดหลังสุดนี้แพ้ให้กับทางบราซิลไปที่ศูนย์ต่อหนึ่งประตู เสมอกับทางเบลเยียมไปที่สองต่อสองประตูสามารถเอาชนะทางบอสเนียไปได้ที่สามต่อศูนย์ประตู และนัดล่าสุดนี้ยังไปแพ้ให้กับทางไอร์แลนด์ด้วยนะครับอังกฤษแพ้กับทางไอร์แลนด์ไปถึงศูนย์ต่อหนึ่ง หนึ่งประตูนะครับผมทั้งๆที่อังกฤษต่อให้ทางไอร์แลนด์ถึงสองลูกควบเลยนะ ผลงานสี่นัดหลังสุดอุ่นเครื่องนี้ไม่สวยเท่าไหร่สำหรับอังกฤษนะครับผม และด้านการทำยอดของทางอังกฤษก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สิบนัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเองเสียยอดไปถึงเจ็ดนัดเลย และผลงานหกนัดหลังสุดของทางอังกฤษตอนนี้ก็ทำยอดออกมาได้แค่หนึ่งนัดนะครับผมผลงานของทางอังกฤษตอนนี้ จะบอกว่าเป็นตัวเต็งในการที่จะคว้าแชมป์ยูโรนี่ผมยังมองว่าค่อนข้างห่างไกลอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับผลงานตอนนี้นะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเปิดฤดูกาลกำลังเปิดมาใหม่ๆก็เดี๋ยวต้องรอดูผลงานคืนนี้ด้วยนะครับ ผลงาน over under ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ over ค่อนข้างน้อยนะผมออกไปที่ over ค่อนข้างเยอะสำหรับอังกฤษแล้วออกไปที่ under ถึงหกนัดมี over อยู่ที่สามนัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคานะ rate ราคาโต๊ะเปิดมาแรกๆก็ส่วนมากจะให้ที่อังกฤษต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกนะ แต่ว่าตอนนี้โต๊ะก็ให้ไปที่อังกฤษต่อให้ถึงหนึ่งลูกควบแล้วนะครับ over under ตอนนี้ก็อยู่ที่สองลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางเซอร์เบียจะเอาชนะอังกฤษนี้ ก็ไม่ได้ตัดนะเพราะว่าก็มีโอกาสที่ทางเซอร์เบียจะชนะได้อยู่เหมือนกันถ้าอังกฤษยังไม่ดึงฟอร์มตัวเองกลับนะผมเพราะว่านัดอุ่นเครื่องนี้บอกตามตรงว่าย่ำแย่จริงๆนะครับผม เปิดฤดูกาลมาถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ ยังมองไปที่อังกฤษอยู่นะครับต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบนี้มีโอกาสที่จะ ทำยอดได้อยู่เหมือนกันสำหรับนัดนี้แล้วก็ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางอังกฤษใน rate ราคาที่อังกฤษต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบสำหรับคู่ที่สองที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบมาก็จะเป็นทางสโลวีเนียเจอกับทางเดนมาร์กนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาห้าทุ่ม ของคืนนี้ ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่ที่สามนัดนะครับผมเจอกันนัดล่าสุดก็ปีสองพันยี่สิบสามนะครับก็เจอกันมาไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ก็ทั้งสามนัดที่เจอกันมานี่ทางสวีเดนยังไม่สามารถเอาชนะทางเดนมาร์กได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผมสามนัดนี้มีทางเดนมาร์กสามารถเอาชนะไปได้ที่สองนัดและมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดก็จะเป็นทางสวีเดนสโลวีเนียนะครับผมที่จะสามารถทำยอดออกมาได้สวยกว่าสามนัดนี้สโลวีเนียสามารถทำยอดออกมาได้ที่สองนัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางสโลวีเนียกันต่อสิบนัดล่าสุดตอนนี้ก็ เก็บชนะมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมสิบนัดนี่มีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอสอง และมีหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับผมก็คือแพ้ให้กับทางเดนมาร์กตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามนะผมในศึกยูโรเหมือนกันนะครับ ก็นอกจากนั้นก็ทางสโลวีเนียก็ไม่แพ้ทีมไหนอีกเลยและนัดอุ่นอุ่นเครื่องที่ผ่านมาตอนนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับผมดูกันที่ห้านัดหลังสุดตอนนี้นี่มีชนะอยู่ที่สามนัดและเสมออยู่ที่สองนัดนะครับผม ห้านัดหลังสุดนี้ไม่ว่าจะเป็นสโลวีเนียเอาชนะทางสหรัฐอเมริกาไปได้ที่ศูนย์ต่อหนึ่งประตูเอาชนะเออเสมอกับทางมอนตาไปที่สองต่อสองประตูแล้วก็สามารถเอาชนะทางโปรตุเกสไปได้ที่สองต่อศูนย์ประตู และสโลวีเนียก็ยังเอาชนะทางอาร์เมเนียไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูด้วยนะครับผมห้านัดหลังสุดตอนนี้ผลงานก็ค่อนข้างสวยนะครับผมสามารถทำประตูได้ทุกนัดเลย แต่ว่าด้านการทำยอดของทางสโลวีเนียช่วงหลังๆนี่ก็มาสะดุดลงบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนี้มีสะดุดออกไปถึงสามนัดเลย ถึงผลงานก่อนหน้านั้นจะทำยอดออกมาได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องก็ตามนะครับผมสามนัดหลังสุดนัดอุ่นเครื่องนี่ก็สะดุดลมค่อนข้างแรงเหมือนกันนะผมลงไปถึงสามนัด ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Over ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังนี้ Under จะเยอะกว่าก็ตาม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเดนมาร์กกันต่อสิบนัดหลังสุดนี้ ก็มีชนะอยู่ที่แปดนัดเสมอหนึ่งและมีหลุดแพ้ให้กับทางไอร์แลนด์เหนือไปที่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผมผลงานของทางเดนมาร์กก็ ค่อนข้างสวยนะครับสิบนัดนี้มีแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นและมีเสมออยู่ที่หนึ่งนัดเหมือนกันนะครับผมเก็บชนะมาได้ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยเดนมาร์กที่ผ่านมาแต่ว่าด้านการทำยอดของทางเดนมาร์กนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมสิบนัดนี้ทำยอดออกมาได้ที่สามนัด และมีแปดนัดก่อนหน้านั้นนะผมที่จะถึงสองนัดหลังสุดนี้ตอนนั้นนี่พวกเขาสามารถทำยอดออกมาได้ที่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง จากแปดนัดที่ลงเล่นนะครับผมแต่ว่าสองนัดหลังสุดตอนนี้ที่ทางเดนมาร์กลงเล่นกับทางสวีเดนก็ต่อให้กับทางสวีเดนอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมก็เดนมาร์กสามารถชนะทางสวีเดนไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูนัดล่าสุดนี้เดนมาร์กก็ เจอกับทางนอร์เวย์นะผมก็ต่อให้ทางนอร์เวย์แค่ครบลูกนะครับผม ทางเดนมาร์กก็สามารถชนะทางนอร์เวย์ไปได้ที่สามต่อหนึ่งประตูเลยสองนัดหลังสุดนี้ก็ทำยอดออกมาได้ค่อนข้างต่อเนื่อง เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาโต๊ะเปิดมาแรกๆให้ไปที่ทางเดนมาร์กต่อให้อยู่แค่ครึ่งลูกนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็ทางโต๊ะก็ให้ไปที่ทางเดนมาร์กต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกแล้วนะ over under ตอนนี้ก็อยู่ที่สองลูกควบสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้ว ถ้าเอาผลงานที่ผ่านมาทางสโลวีเนียมีโอกาสที่จะ เล่นได้พอๆกับทางเดนมาร์กอยู่เหมือนกันนะผมถึงจะเอาชนะทางเดนมาร์กค่อนข้างยากนะครับแต่ว่า จะเสมอนี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าสองนัดหลังสุดของทางเดนมาร์กในผลงานค่อนข้างสวยนะครับผม สามารถเอาชนะทางสวีเดนแล้วก็นอร์เวย์ด้วยผลงานก็ค่อนข้างสวยเลย สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งตอนแรกก็จะมองไปที่ทางเดนมาร์กนะครับแต่ก็ ยังมีโอกาสที่สโลวีเนียจะเล่นได้ดีกว่าที่คิดนะครับผมสำหรับนัดนี้ก็ ขอลองเสี่ยงนะครับเสี่ยงไปที่ทางสโลวีเนียนะครับมองไปที่ทางสโลวีเนียมากกว่าทางเดนมาร์กนะแต่ถ้าเอาตามใจจริงของทางบอลยืนหนึ่งแล้ว ก็มองไปที่ทางสโลวีเนียใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกสำหรับคู่ที่สามที่ทางบอลยืนหนึ่งหยิบขึ้นมาจะเป็นทางโปแลนด์นะครับเจอกับทางเนเธอร์แลนด์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสองทุ่มของคืนนี้ ส่วนทางด้านข้อมูล Head to Head ที่เจอกันมามีเจอกันอยู่ที่ห้านัดนะครับผมเจอกันล่าสุดก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ ค่อนข้างนานแล้วนะครับ ห้านัดที่เจอกันมานี้ค่อนข้างว่าเป็นผลงานย่ำแย่ของทางโปแลนด์นะครับผมห้านัดนี้ทางโปแลนด์ไม่สามารถเอาชนะทางเนเธอร์แลนด์ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผม และผลงานห้านัดที่ผ่านมาทางโปแลนด์สามารถทำยอดออกมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผมอีกสี่นัดได้เป็นทางเนเธอร์แลนด์กินเรียบเลย <coughs> ส่วนทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโปแลนด์ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับผมสิบนัดนี่มีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอสามและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง ผลงานของทางโปแลนด์ตอนนี้ดูกันที่แปดนัดหลังสุดนี้พวกเขาไม่แพ้ใครมาถึงแปดนัดติดแล้วนะครับ และด้านการทำยอดของทางโปแลนด์ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยตอนนี้ทางโปแลนด์ก็ไม่เสียยอดมาถึงห้านัดติดแล้วเหมือนกัน สามนัดหลังสุดของทางโปแลนด์ตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับผมไม่ได้เจอทีมเล็กด้วยนะ ก็มีสามนัดหลังสุดนี้เสมออยู่เสมอกับทางเวลไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ประตูหนึ่งนัดนะครับผมทางโปแลนด์สามารถเอาชนะทางยูเครนไปที่หนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดนี้ทางโปแลนด์ก็สามารถเอาชนะทางตุรกีไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูด้วย ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็สิบนัดนี้ออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่นะครับผมสิบนัดออกไปที่ Under ถึงเจ็ดนัดเลยแต่ผลงาน over สามนัดที่ออกมานี่ส่วนมากออกมาที่ช่วงหลังๆนี่นะผมสี่นัดหลังสุดตอนนี้ออกไปที่ over ถึงสามนัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่แปดนัดเสมอศูนย์และแพ้ไปที่สองนัดนะผมด้านการ ผลงานของทางเนเธอร์แลนด์ก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผลงานก็ยังมีสะดุดอะไรอยู่บ้างนะครับเนเธอร์แลนด์ก็มีสะดุดแพ้ให้กับทางเยอรมันบ้าง แพ้ให้กับทางฝรั่งเศสบ้างนะครับผมแต่แพ้กับทางฝรั่งเศสเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะค่อนข้างไกลแล้ว ผลงานที่เป็นแผล สดๆก็จะเป็นที่ผ่านมานี่นะครับผมก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ เป็นไปทางเนเธอร์แลนด์ก็ไปแพ้ให้ที่บ้านของทางเยอรมันใน ที่สองต่อหนึ่งประตูนะครับผมก็ถือว่าผลงานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถือผลงานชนะค่อนข้างเยอะนะครับด้านการทำยอดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสิบนัดนี่มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเอง แต่ว่าผลงานก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะผมเจอกับทางแคนาดาแล้วก็เจอกับทางไอร์แลนด์ก็ ทำมาได้สี่ประตูทั้งสองนัดเลยนะครับผมก็ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน ส่วนทางด้าน over under ก็ออกไปที่ over อยู่ถึงแปดนัดและมี under อยู่ที่สองนัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคานะครับ rate ราคาอยู่ที่ทางเนเธอร์แลนด์ต่อให้ทางโปแลนด์อยู่ที่หนึ่งลูก over under อยู่ที่สองลูกนะครับสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้ว ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางโปแลนด์มากกว่านะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่โปแลนด์นะครับใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ